นี่คือทุ่งนาที่ตั้งใจทำมากในปีนี้ โอ้ย เมื่อยครับ เบิ่งกันแท้ ตัดหญ้าได้น้อยเดียว น้ำมันเบิดบัดนี้ อันนี้หม่องบ่ได้เข้าคือหม่องนี้ครับ มันเป็นลุ่ม เพราะว่าน้ำมันหลาย หม่องได้ก็ได้ หม่องบ่ได้ก็มีครับ เบิ่งคลองไส้ไก่เฮ็ดไว้ โอ้ย ดินก็พังลงแหน่จักหน่อยแล้วล่ะ หม่องงามก็งาม งามจนข้าวท่วมหัวพุ้นล่ะครับ หม่องบ่งามก็มี ทางพุ้นบ่ค่อยเท่าใด พอได้กินหม่อมมื้อ เฮ็ดนาข้าวเจ้าครับ ข้าวเหนียวไปคือเพิ่นดอก เฮาเป็นคนบ่ค่อยกินข้าวเหนียวเนาะ แต่ก็เฮ็ดข้าวเจ้า บ่มีดอกปลาสระ เขาเรียกว่าจะขุดไว้ให้ปลามาอยู่มาอาศัย แล้วมันมีต้นยูคา ใบยูคามันหล่นลงบัดนี้ มันก็เลยกลายเป็นว่าเฮ็ดให้ระบบนิเวศของน้ำเสีย ปลาบ่อยู่ครับ น้ำก็เป็นจั่งซี้แหละ จักเฮ็ดจั่งใด หญ้าก็พ่องหนึ่งนะครับ ที่ว่าหญ้าหลายๆ นี่คือว่า ตอนเฮ็ดครั้งแรกอะมันไถแค่สองเทื่อ ปกติมันต้องไถสามเทื่อ อันนี้มันไถสองเทื่อ มันเลยได้แค่นี้ ได้ส่ำนี้ ก็ถือว่า เอ้า ส่ำนี้ก็เอาวะ พอได้กินนำเพิ่น พอให้ได้เว้าได้ว่า เออ ถึงฤดูเกี่ยวข้าว ได้เกี่ยวอยู่เด้อ นั่นน่ะ ได้น้อยได้หลายก็ค่อยว่ากัน <laughs> จักสิว่าจั่งใดนะครับ มือใหม่เฮ็ดนาเด้อครับเด้อ โอ้ อนาคตก็สิได้ น่าสิได้มาอยู่นำหมู่นี่แหละ สิสร้างบ้านหลังน้อยๆ พอดีอยู่นี่แหละ พอได้นอน พอได้เซาเหื่อเซาแฮง ทุ่งนาครับ แลงๆ บรรยากาศดีๆ สำบายๆ ก็บ่ได้คาดหวังหยังหลายกับการเฮ็ดนา แต่ว่าก็ลงทุนหลายเหลือเกิน เห็นว่ามีอยู่ 4-5 ไร่นี่ ลงทุนไปแล้ว โอ้ เกือบ 6-7 หมื่นแล้วครับ เพราะว่าเอาแมคโครมาลง แล้วก็ขุดคลองไส้ไก่ แล้วก็เฮ็ดทาง อันนี้คือทางที่ว่าแมคโครเฮ็ดให้เด้ แต่ว่าขาดไปแล้วล่ะ เพราะว่าน้ำมันเซาะ เดี๋ยวว่าปีต่อไปนี่ สิเอารถไถมาดัน แล้วก็เอาดินมาลงใหม่ ให้มันแข็ง ให้มันเที่ยวได้เลย ให้ไทพี่น้องเพิ่นเที่ยวนำ ให้ไทบ้านเพิ่นเที่ยวนำนะครับ ถัดจากไอ้ทุ่งนาไปนะครับ ถัดจากทุ่งนาไป สิเป็นห้วยเด้ที่นี่ สิเป็นห้วย ห้วยอยู่เลิกๆ ปานนั้น เบิ่งน้ำแหม น้ำห้วย คันห้วยนี่คืออย่างสูงเลยเด้ เบิ่ง กะพอได้ว่าได้ผันน้ำลงห้วย ช่วงที่ว่าจะเกี่ยวข้าว เพราะว่าจั่งใดน้ำก็บ่เบิดอยู่แล้ว ช่วงที่ว่าจะเกี่ยวข้าว มีโอกาสพอได้ผันน้ำลงครับ เอาส่ำนี้แหละครับพี่น้องครับ มีโอกาสหน้าที่พามาเบิ่งอีกว่ามันเป็นจั่งใด สวัสดีครับ